ครับวันนี้นำเสนอ สมเด็จฯวัดระฆัง ทรงเจดีย์นะครับ อันนี้คือเกศปรี นะครับ ติดรางวัลที่3มาแล้วนะครับ เจ้าของเดิมไปล้าง นะครับทำให้เห็นเนื้อ เป็นเนื้อเทียนชัย นะครับ อันนี้ทันสมเด็จโตแน่นอน นะครับ เป็นพิมพ์ที่นิยมด้วย นะครับมีเนื้อเทียนสภาพเนื้อเทียน ยังเห็น ลัก ติดอยู่นะครับ แล้วก็ เต็มไปด้วยมวลสารนะครับมีทั้งข้าวสุก ก้านธูป นะครับ แล้วก็ หินแดง นะครับก็คืออิฐ ของผากำแพง นะครับ มีหินเทา นะครับนี่ด้านข้างก็มีรอยปี ด้านหลังสวยงามมากครับ